ฮะ นี่ แกใช้โทรศัพท์ Android เหรอ
ฉันก็มีแต่เครื่องนี้แหละ ไอ้เครื่องแพงๆฉันไม่มีปัญญาซื้อหรอก
อาร์ต แกลองถ่ายสักรูปดูไหม เผื่อหน้าขี้เหร่ขี้เหร่ของแก ถ่ายออกมาจะได้เหมือนพระเอกช่องมานั่งดู Channel ไง
ออน แกพูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ สายแล้วเนี่ย
อาร์ตเฮนรอด้วยดิ
เร็วๆสิออน เดี๋ยวก็ไปทำงานสายหรอก
เออ เฮน วันนี้แกขับรถไปทำงานใช่ไหม
ใช่ มีอะไรหรือเปล่า
เออ ฉันขอติดรถแกไปทำงานด้วยคนสิ นะ นะแก ฉันไปกับแกนะ
เออ ตอนเย็นฉันมีนัดกับเพื่อนนะแก
เอาเหรอ
ออน แต่แกนั่งไปกับฉันก็ได้นะ
รถมอไซค์เก่าๆของแกเนี่ยนะ
ก็ใช่ไง ฉันก็ขับไปทำงานทุกวันไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่อะ ถ้าฉันนั่งรถมอไซค์เก่าๆของแก อายคนอื่นแย่ อีกอย่าง แดดร้อนก็ร้อน เดี๋ยวผิวสวยๆของฉันพังทำไง ฉันว่า ฉันไปกับเฮนดีกว่า เดี๋ยวขากลับฉันหาทางกลับเองก็ได้ นะ นะเฮน
งั้นตามใจแกแล้วกัน งั้นฉันไปก่อนนะ
เจอที่ทำงานอาร์ต
โอเคบาย
ปะออน อาร์ต แกยังเคลียร์งานไม่เสร็จเหรอ
ยังเลยอ่ะ ยอดมันไม่ตรงกันอ่ะ
อาร์ต เอาโทรศัพท์แกมายืมถ่ายรูปหน่อยสิ
เอาสิ
ฮะ ติ๊ก แกใช้โทรศัพท์ Android เหรอ โทรศัพท์เก่าๆแบบนี้ ฉันไม่ใช้หรอกนะ หน้าจอก็แตก อ่ะ เอาคืนไป
อ้าว ทำไมอ่ะ ถึงจอมันจะแตกมันก็ใช้งานได้อยู่นะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันออกจะสวย คืนใช้โทรศัพท์เก่าๆของแกถ่ายรูป รูปออกมาไม่สวย ถ่ายออกมาอายคนอื่นเขา
ฉันก็มีแต่เครื่องนี้แหละ ไอ้เครื่องแพงๆ ฉันไม่มีปัญญาซื้อหรอก
เฮน ฉันขอยืมโทรศัพท์เธอถ่ายรูปหน่อยสิ
อืม ได้สิ อืม
โห iPhone อย่างนี้ถ่ายออกมา ฉันต้องสวยเหมือนนางฟ้าแน่ๆเลยอะ เฮ้ยสวยอะ อาร์ต แกลองถ่ายสักรูปดูไหม เผื่อหน้าขี้เหร่ขี้เหร่ของแก ถ่ายออกมาจะได้เหมือนพระเอกช่องมานั่งดู Channel ไง
ไม่ดีกว่า
ทำไมอ่ะ ลองถ่ายสักรูปสิ ฉันว่าน้ำหน้าอย่างแกคงไม่มีปัญญาซื้อ iPhone มาใช้หรอก
ออน แกพูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
ฉันพูดไปแกก็ไม่เข้าใจหรอก อ่ะเฮน ขอบใจแกมากนะ อย่าลืมส่งรูปให้ฉันด้วยนะ
อืม แกได้เวลาเข้างานแล้ว ไป อาร์ต เย็นนี้แกไปกินข้าวด้วยกันไหม
เฮน เธอมีนัดไม่ใช่เหรอ
ก็เพื่อนฉันนะสิยกเลิกนัดอะแก เซ็งอะ ไปกินด้วยกันไหม
งั้น เรากินข้าวราดแกงกันไหม
นี่อาร์ต แกยังไม่เลิกนิสัยสลัมอีกเหรอ นี่ เห็นเขาชวนไปกินข้าวทั้งที แกก็ช่วยเลือกร้านอาหารดีๆแพงๆหน่อยได้ไหม นี่คุณหนูเห็นนะจ๊ะ
งั้นพวกเราไปกินอะไรกันดีล่ะ แต่ถ้าเป็นอาหารแพงๆฉันขอไม่ไปนะ คือ ฉันต้องประหยัดเงินอ่ะ ฉันไม่อยากใช้จ่ายฟุ่มเฟือย พอดีฉันต้องส่งเงินไปให้ทางบ้านอ่ะ
อ๋อ ถึงว่า แกถึงไม่มีปัญญาไปกินอาหารดีๆแพงๆกับเขาบ้าง อ๋อ พ่อแม่แกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไถนาอยู่ที่บ้านนอก คงไม่มีอันจะกินสินะ แกถึงต้องส่งเงินไปให้ใช้ทุกเดือนอะ
ออน แกพูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
เห็น นี่แกตบฉันทำไมเนี่ย
ฉันอดมานานละ ฉันขอพูดหน่อยนะ ฉันตบแกยังน้อยไปด้วยซ้ำ ถ้าเทียบกับสิ่งที่แกทำกับไอ้อาร์ตอะ ออน แกคิดว่าแกอยู่เหนือมันมากเหรอ หรือว่าแกคิดว่าแกคบเพื่อนรวยๆแบบฉัน และแกจะรวยตาม แกอย่าลืมนะ แกไม่มีอะไรเลยนะ
นี่แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ก็มันจริงไหมล่ะ คนบ้านนอกอะ
แกว่าใครบ้านนอก
ก็ว่าแกไง
ออน แกยังมีหน้าไปว่ามันอีก ดูแกทำตัวแกเองสิ บอกไม่อยากนั่งซ้อนมอไซค์เก่าๆ แม้กระทั่งจักรยานแกยังไม่มีขี่เลย ไม่อยากใช้โทรศัพท์ Android หน้าจอแตก แต่แกเองไม่ใช่เหรอ ที่ยืมไอโฟนฉันไปใช้อ่ะ อีกอย่าง บอกว่าข้าวแกงมันไม่ดี ไม่อยากกิน แม้กระทั่งเงินกินข้าวแกยังไม่มีเลย แกยังมายืมเงินฉันใช้อยู่เลยนะ
เฮน ฉันซื้อมาฝาก
ขอบใจจ้ะ
เฮน เดือนนี้ฉันขอติดรถแกกลับบ้านด้วยสิ
ได้สิ
แล้วฉันขอยืมเงินแกสัก5,000สิ คือฉันเอาเงินไปซื้อเครื่องสำอางหมดแล้วอะ เดือนนี้เลยช็อตไปหน่อย ฉันขอยืมเงินแกนะ นะ นะ
อืม ได้สิเพื่อนกัน
ขอบใจแกมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรเลยแก ออน เพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิ เหมือนที่ฉันช่วยแกไง แต่นี่อะไร แกกลับไปดูถูกไอ้อาร์ตเนี่ยนะ แกนี่มันเพื่อนเลวจริงๆเลยนะ
แกมีสิทธิ์อะไรมาด่าฉัน ถึงฉันไม่มีแกสองคน ก็ยังมีคนอื่นอีกมากมายที่อยากจะคบฉันเป็นเพื่อน
เธอนี่มั่นหน้าเนาะ
งั้นแกก็ไปคบคนอื่นเลย พวกฉันสองคนไม่อยากมีเพื่อนแบบแกหรอก ไปเถอะอาร์ต อ๋อ และโทรศัพท์เก่าๆของฉันน่ะ กับเงินที่แกยืมฉันไป5,000ไม่ต้องคืนนะ ฉันจะถือว่าทำทาน อีวัวลืมตีน